วันนี้เราจะมาดู All New Triton Black Edition ครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูความแตกต่างกันระหว่างตัว Black Edition กับตัว Ultra นะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยครับ ตัว Black Edition นี้จะผลิตมาแค่ 2 สีก็คือสีขาวและสีเทาครับ ความแตกต่างของตัว Black Edition กับตัว Ultra จะต่างกันเรื่องชุดแต่งที่ทำเป็นสีดำเข้ามาครับ ด้านหน้าจะมีตัวคิ้วตัว C ครับ จากเดิมรุ่น Ultra จะเป็นสีโครเมียม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาครับ ล้อแม็กครับ จากเดิมเป็นสีปกติ แต่ตอนนี้เป็นสีดำเงาครับ กระจกครับ จากเดิมเป็นโครเมียม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้วครับ เพิ่มเติมคือ มือจับจากโครเมียมเป็นสีดำเงาเหมือนกันครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวจะชัดเจนมาก แล้วก็เพิ่มเติมคือตรงบันไดข้างครับ เป็นสีดำครับ สวยงามมากเลยครับผม ส่วนด้านหลังนะครับที่เพิ่มเติมมาครับ ก็จะเป็นกันชนสีดำครับ และก็มือเปิดด้านหลังจะเป็นสีดำเหมือนกันครับ ซึ่งในตัว Ultra จะเป็นสีโครเมียมครับทั้งคู่เลย ขุมพลังของเจ้า Black Edition ตัวนี้นะครับ 2.4 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้า ราคาตอนนี้อยู่ที่ 127,000 บาทครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปหมดเลย อยากเจอรถตัวจริง อยากทดลองขับ เจอกันได้ที่ Mitsubishi RMA ทั้ง 3 สาขาเลยครับ แล้วพบกันครับ